ขาผืนนี้ลายขอสีแดงค่ะผืนนี้ลายขอสีแดงเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าขาด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยค่ะด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าถุงพร้อมใส่ค่ะผ้าถุงพร้อมใส่แล้วเป็นอะไรที่ใส่ง่ายใส่สบายที่สุดในโลกคุณลูกค้าขาติดตะขอชุดแรกค่ะคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะรุ่นนี้นะคะใส่ได้รอบเอวสูงสุดถึงสามสิบหกนิ้วค่ะใส่ได้รอบเอวสูงสุดถึงสามสิบหกนิ้วค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าขาสวยไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยจ้ะสวยพรีเมียมมากๆผืนนี้ลายขอค่ะผืนนี้ลายขอต่อตีนซิ่นค่ะคุณลูกค้าค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็สวยได้เก้าร้อยเก้าสิบบาทก็สวยไฮโซแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าถุงด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยสวมใส่ชุดไทยสวมใส่ผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ลายขอ